สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สูญเสียบุคคลสำคัญในวงการตลกอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งนั่นก็คือน้าค่อมของเรานี่เองนะครับแล้วก็ขอขอบคุณรูปภาพจากครูเบิร์ตด้วยนะครับที่วาดรูปภาพนี้ขึ้นมานะครับถึงแม้ว่าวันนี้นะครับน้าค่อมอาจจะไม่ได้อยู่กับเรานะครับแต่น้าค่อมก็ยังอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะครับสำหรับผมนะครับเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้าค่อมกันเลยทีเดียวนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าน้าค่อมเกี่ยวอะไรกับเกม HON นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าวันในอดีตนะครับเกม HON นะครับได้เชิญน้าค่อมนะครับมาพากย์เสียงในเกมซึ่งเสียงต้นฉบับจริงๆแล้วของน้าค่อมนะครับที่มีการพากย์เกมช็อตนั้นช็อตนี้นะครับเสียงของน้าค่อมจะอยู่ในเกม HON นะครับบางคนก็เอาไปตัดเสียงเป็น mod นะครับเอาไปลงเกมโน้นเกมนี้บ้างนะครับบางคนก็เอามาลงเกม pubg ก็มีนะครับถามว่ามันผิดกฎไหมนะครับมันก็ผิดกฎของเกมนะครับอาจทำ ไอ ดี ของเราโดนแบนได้นะครับสำหรับเสียงน้าค่อมแบบ master นะครับก็จะมีเฉพาะในเกม HON เท่านั้นนะครับส่วนใน pubg ยังไม่มีเสียงของคนไทยนะครับก็จะมีเฉพาะเสียงของต่างชาติหรือว่าเสียงดาราต่างประเทศนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับโควิดก็ระบาดค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับก็อย่าลืมใส่หน้ากากทางที่ดีก็อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเวลาสัมผัสสิ่งของต่างๆก็อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ใส่มือตัวเองด้วยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิดนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวโควิดนี้นะครับมันสามารถแพร่กระจายได้ไวมากนะครับและเราไม่รู้ด้วยนะครับว่าติดมากับใครบ้างแล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับเราไม่สามารถมองเห็นได้เราทำได้อย่างเดียวก็คือป้องกันนะครับสำหรับเกม HON นี้นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วนะครับที่ผมเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาฟังเสียงน้าค่อมหรือว่ามากดฟังเสียงน้าค่อมนะครับให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับว่าเสียงต้นฉบับจริงๆแล้วเสียงน้าค่อมนั้นอยู่ที่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋าดีกว่านะส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นไอคอนนะครับหรือว่าอวตารนะครับที่แสดงเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าน้าค่อมมาพากย์เสียงในเกม HON ได้ยังไงนะครับก่อนหน้านี้นะครับทางตัวเกม HON นะครับเขามีคอลเลกชันเสียงนะครับอย่างใน Pubg Mobile ก็จะมีแบบเสียงของชาวต่างชาติเสียงของเกาหลีของญี่ปุ่นอะไรมานี้นะครับเสียงในเกม HON ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ของ HON นะครับเขาสามารถเชิญคนไทยมาพากย์เสียงเกมได้นะครับไหนๆก็จะเข้ามาฟังเสียงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับบางทีผู้พัฒนาเกมดูคลิปของผมอยู่นะครับเขาอาจจะเชิญคนไทยคนไหนก็ได้นะครับมาพากย์เสียงเกม pubg นะครับโอเคเดี๋ยวให้ฟังเสียงคนนี้ก่อนนะครับ
เปิดซิงเลือดสาดเลย เป็นไง เย็ดเปียดเรียกกับค่ายไม่เล่ง
นี่ครับอันนี้เป็น Smackdown นะครับ Smackdown ของเกม HON นะครับมันก็เหมือนประมาณว่าชี้หน้าไว้แล้วก็คิวนะครับถ้าคิวเสร็จนะครับก็จะมีเสียงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ
เป็นไง เย็ดเปียดเรียกกับค่ายไม่เล่ง เฮ้ยเช็คเดียวแล้วเหรออ้วนหรืออย่าเสียงดีกว่านะ อ้าวกดกดเข้าไป หรือคิดว่าอู้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหรอ เฮ้ยว่ากลับมาแล้ว เฮ้ยจบจบเลยไม่ต้องเรียกละเก็บของกลับบ้างเลย
ตรงนี้น่าจะเป็นประมาณว่าเน็ตหลุดนะครับหรือว่าออกไปกลางเกมนั่นเองนะครับก็จะมีเสียงนี้ขึ้นมานะ
สุดยอดไปเลยลวดเพีย
เสียงนี้นะครับก็คือชนะนั่นเองนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแพ้นะ
เป็นไง โขยไว้ฉันเยอะเลยมึง
แล้วก็จะมีเสียงสยามด้วย
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ การศึกย่อมต้องมีผู้ปราชัย
ตัวนี้นะครับน่าจะมาในเซตของบางระจันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมีครบเซตนะเซตนี้ผมน่าจะมีครบเซตนะครับมันถึงได้เสียงมานะ
รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ทหารเลวใจเสาะ
นะอันนี้ก็คือหนีรบนะครับ
ทหารเลวใจเสาะ
ก็ประมาณว่าเน็ตหลุดหรือว่าแม่เรียกไปซักผ้าอะไรวันนี้นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะ
ทหารเลวใจเสาะ ความแค้นที่มีถึงทีต้องสะสาง
ตัวนี้ก็ประมาณว่าซักผ้าเสร็จนะครับกลับมาเล่นนะ
ความแค้นที่มีถึงทีต้องสะสาง จงจดจำชื่อกูไว้ รนหาที่ชัดๆ อย่าริอาจมาเทียบฉัน มึงอย่าแม้เพียงคิด แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ดาบเดียวสิ้นสอง
นี่ก็ฆ่าสองคนนะครับ
อย่าจองหองพวกสามหาว
อันนี้น่าจะสามคนมั้ง จำไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้คอร์สคิวก็คือสี่คนนะครับ
ดาบง้าวธนูกูไม่หวั่น ลือลั่นทั่วแผ่นดิน
ตัวนี้น่าจะเป็นการฆ่าต่อเนื่องนะ
เทพแห่งสงคราม ขุนศึกจอมราชัน
Immortal นะครับของเกม HON นะครับก็คือฆ่าสิบห้าตัวโดยไม่ตายนะครับ ถ้าใครฆ่าแบบ Immortal ได้นะครับก็คือแบบสุดยอดในเกมแล้วนะครับ
ขุนศึกจอมราชัน พินาศเป็นหน้ากลอง
โอเคแล้วก็จะมีเสียงนี้นะครับ
Welcome to New Earth, mother.
เอ่อเสียงนี้นะครับก็จะเป็นเสียงแรอีกเสียงหนึ่งนะครับน่าจะเป็นของแรปเปอร์หรือว่าของชาวต่างชาตินะครับ เสียงนี้ก็เปิดขายแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีเอามาขายอีกเลยนะครับ
I want two, three, four. Welcome to New Earth, mother.
ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของน้าค่อมกันเลยดีกว่านะครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับเสียงนี้นะครับสำหรับเสียงน้าค่อมในเกม HON นะครับ ตอนนั้นนะครับน่าจะขายประมาณ สามร้อย บาทนะครับ เกม HON เขาขายนะครับไม่เหมือน pubg นะ pubg นี่ต้องสุ่มเอาเลยนะครับ ถ้ามีเสียงพิเศษมานะครับ สุ่มก็หลักพันนะครับ หลักพันถึงหมื่นกันเลยทีเดียวนะ ถึงจะได้เสียงนั้นมานะครับ เพราะว่าของ pubg ไม่มีอะไรแหล่ๆที่เอามาขายนะ ส่วนใหญ่จะมีมาสุ่มอย่างเดียวนะครับ ส่วนในเกม HON นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อแบบถาวรนะครับ ไม่ค่อยมีการสุ่มนะสำหรับของสุ่มในเกม HON นะครับ ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อแบบถาวร ซื้อเสียงถาวร ซื้ออ่าอวตารถาวรนะครับ ซื้อฮีโร่ถาวรเลยนะ ไม่มีการเช่าเล่นนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นบน พี ซี แล้วก็เป็นเกมที่ใช้เวลานานมากๆนะครับ ถ้าใครมีแค่โทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ไม่เหมือน pubg นะ pubg ก็เล่นบนโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีคอมเนาะ เพราะโทรศัพท์ใครก็มีอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงน้าค่อมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตามชื่อก็เสียงน้าค่อมไทยนะครับ ดี ไนน์ นะครับ อันนี้ฆ่าทีมตัวเองนะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
การฆ่าทีมตัวเองหรือว่าป้องกันไม่ให้ทีมตรงข้ามฆ่าทีมของเรานะครับ เหมือนกับว่าลาดคิวไม่ให้ศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้ตังอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ตังนะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
แต่ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ตังแค่นั้นเองนะครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตอนนี้ก็เปิดฉากคิวคิวแรกนะครับ อันนี้สองคิวนะครับสองคิวแบบไม่ตายนะ
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
ตัวนี้น่าจะสามคิวแล้วก็ไม่ตายนะครับ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ตัวนี้สี่คิวนะครับ ตัวนี้น่าจะห้าคิวนะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ค่าห้าคิวแล้วไม่ตายนะครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบคิวนะครับ ค่าสิบคิวโดยไม่ตายนะ แต่ตัวที่เจ๋งที่สุดนะครับก็คือ Immortal นะครับของเกม HON ถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดใน HON นะ ในเกมนั้นๆนะครับ ที่ฆ่าสิบห้าคิวแล้วไม่ตาย ซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราฆ่าถึงสิบสี่คิวเนี่ย เราจะเจอฝ่ายตรงข้ามรุมฆ่านั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะตายทั้งทีมจากการฆ่าตัวเดียวก็ตามนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ Immortal ไปนั่นเองนะครับ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
Smackdown นะครับ ก็คือการชี้หน้าและก็ฆ่านะครับ มันจะมีรูปการ์ตูนขึ้นด้วยนะ หลังจากที่ฆ่าเสร็จนะครับ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
นี่ครับ pubg ไม่มีนะ ชี้หน้า มันก็เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเราเล็งคนนี้ไว้แล้ว เราต้องฆ่าคนนี้ให้ได้นะครับ ถ้าฆ่าคนนี้ได้นะครับ มันก็จะมีเสียงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เสียงนี้นะครับ มันก็จะมาว่าเราเข้าไปใน teamfight นะครับ แล้วเลือดของเราเหลือนิดเดียวนะครับ จากนั้นเรา warp กลับฐานได้นะครับ หรือมีเพื่อนมาช่วยนะครับ แบบว่าเราเลือดเหลือนิดเดียวนะครับ มีศัตรูไล่ฆ่าเราอยู่ จากนั้นเพื่อนเรามาฆ่าศัตรูนะครับ ศัตรูตายนะครับ มันก็จะขึ้นเสียงนี้เลยนะครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก โธ่ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
อันนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็กลับมาเล่นอีกทีหนึ่งหลังจากหลุดการเชื่อมต่อไปนะครับ หรือว่าแม่เรียกไปซักผ้านั่นเองแล้วก็กลับมานะครับ
ทุย ไอ้บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ตัวนี้ก็เป็นเสียงที่แบบว่าแม่เรียกไปซักผ้านะครับ ก็คือหลุดการเชื่อมต่อไปเลยนะครับ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
ต่อมาก็จะเป็นเสียงแบบว่าชนะนะครับ ก็คือ Victory แต่ว่าเป็นเสียงพูดของน้าค่อมนะครับ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
และสุดท้ายนะครับก็คือเสียงตอนแพ้หรือว่าเราแพ้เกมนั้นนะครับ ก็จะมีเสียงนี้ขึ้นมาตอนจบเกมนั่นเองนะครับ
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
โอเคนะครับ เสียงของน้าค่อมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือเสียงต้นฉบับที่เขาตัดมาใส่ในเกมนะครับ เสียงเหล่านี้นะครับ บางทีน้าค่อมก็อาจจะพูดเป็นประจำในหนัง หรือว่าในคลิปวิดีโอตลกต่างๆนะครับ น่าจะมีแค่เกมเดียวนะครับ ที่เป็น master จริงๆ แล้วก็มีอยู่ในเกมจริงๆนะครับ ก็คือเกม HON นี้เลยนะครับ สำหรับเกมอื่นน่าจะเป็นการลง mod เอาซะมากกว่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าน้าค่อมจะไปพากย์เสียงในเกมอะไรหรือเปล่านะ แต่ที่เรารู้นะครับก็คือมีในเกม HON แน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
บ๊ายบายครับ